สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิอยู่ที่เบตงครับอยู่ที่ยะลาครับพี่วุฒิตื่นแต่เช้าเลยครับตื่นแต่เช้าเอาทะเลหมอกมาฝากคนที่อยู่ทางบ้านนะครับอยู่ที่สกายวอล์คครับอัยเยอร์เวงครับณสถานที่แห่งนี้ครับเป็นสกายวอล์คที่ยาวที่สุดในภาคพื้นตะวันออกเฉียงใต้แห่งนี้นะครับมีทั้งหมดหกชั้นครับสกายวอล์คจะเป็นชั้นสามครับเรามาที่นี่ครับเราก็คือขับรถฮะเช้าเช้าโหคนเยอะมากๆครับลานจอดรถเต็มไปหมดเลยครับเต็มไปหมดเลยเป็นรถของชาวมาเลเซียครับรถตู้รถน้ำนักท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมดเลยครับจอดรถเสร็จปุ๊บปุ๊บนะครับก็คือว่าเราขับมาจากถนนใหญ่กมสามสิบสอง สามสิบสองเราขับขึ้นมาอีกเจ็ดกิโลจากกิโลเมตรที่ห้าก็จะเป็นที่ลานจอดรถครับแล้วมาต่อรถมอเตอร์ไซค์ครับขึ้นมาสามสิบบาทครับหรือว่าคนที่ไม่ชอบนั่งมอเตอร์ไซค์ก็นั่งรถ ปิกอัพสองแถวขึ้นมาก็ได้นะครับขึ้นมาข้างบนนี้ครับมอเตอร์ไซค์ครับขึ้นสามสิบลงยี่สิบบาทนะครับแล้วเราก็ขึ้นมาที่สกายวอล์คอัยเยอร์เวงครับเรามาซื้อบัตรครับซื้อบัตรซื้อตั๋วครับคนละสี่สิบบาทนะครับค่ารองเท้าอีกสามสิบบาทเบ็ดเสร็จแล้วก็ตกแล้วคนละเจ็ดสิบบาทนะครับขึ้นมาโอ้โหคนเยอะมากๆครับต่อคิวกันยาวเหยียดนะผิดกับเมื่อวานครับคลิปที่เมื่อวานที่ที่วุฒิทำไปประมาณสี่โมงนะคนไม่มีเลยพี่วุฒิมาเหมารอบนะแต่ตอนนี้ครับ เขาคือปล่อยเข้ามาเป็นรอบๆครับรอบหนึ่งรู้สึกประมาณห้าสิบหรือหกสิบคนครับก็ขึ้นมาอยู่ที่สกายวอล์คหลังจากนั้นครับก็ต้องรออยู่ที่ เอ่อที่อาคารนะอาคารที่ที่ว่าจะเข้ามาณสถานที่แห่งนี้ครับมีทั้งหมดหกชั้นครับถ้าใครไม่ไม่ไม่คอยครับก็ขึ้นไปดูบรรยากาศครับชั้นสองชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหกข้างบนก็ได้ฮะสูงๆที่ว่าเราถ่ายขึ้นมาเห็นสกายวอล์คชัดๆเลยครับขึ้นไปก่อนได้ครับแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะมาเดินที่สกายวอล์คครับก็มายืนต่อคิวกันครับยามเช้าครับอากาศเย็นสบายสบายตลอดทั้งปีนะครับที่นี่ครับ ที่นี่อยู่บนเขาครับ สูงประมาณ สองพันสามสิบแปด ฟุตนะครับที่นี่เขาเรียกว่าเขาไมโครเวฟทำไมถึงเรียกว่าเสาไม เรียกว่าเขาไมโครเวฟเหรอครับก็สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ตั้งเสาครับตั้งเสาการส่งโทรศัพท์ครับ อยู่ข้างบนครับสูงมากๆครับเป็นเสาสูงเสาสีแดงขาวๆนะครับบรรยากาศครับดูครับทะเลหมอก หมอกอุยอุยเต็มไปหมดครับแต่ว่าพี่มุดมาวันนี้ครับเมฆมันเยอะมากๆครับพระอาทิตย์ขึ้นมองไม่ค่อยเห็นนะครับมองไม่ค่อยเห็นครับและนักท่องเที่ยวก็เยอะมากๆครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียครับ เยอะจริงๆเลยเพราะว่าเป็นวันหยุดของเขาครับหยุดพี่วุฒิมาจังหวะพอดีเลยวันหยุดของเขา ก็ว่าหยุดประมาณหนึ่งเดือนครับเขาก็เลยแห่เข้าเข้ามาเที่ยวในเบตงครับเบตงจะเป็นเป็นอำเภอยอดฮิตของมาเลเซียนะครับเพราะว่าเขาก็อยู่ทางภาคเหนือของมาเลเซียก็คือรัฐเปรักนะครับขับรถขึ้นมาสบายๆต่อเขาแล้วเข้ามาทางด่านครับด่าน ด่านที่ เบตงกับเปรักของเขานะครับ ขึ้นมาข้างบนนะพี่วุฒิตอนนี้พี่วุฒิยังเข้าไปไม่ได้นะครับพี่วุฒิยืนต่อแถวอยู่ด้านนอกครับดูเขาก่อนครับดูเขาไปเรื่อยๆแล้วก็ยืนถ่ายรูปฮะถ่ายรูปด้านนอกครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะเข้าไปด้านในเนี่ยเข้าไปด้านในครับ บรรยากาศด้านในก็จะสวยสดอ่านี่ได้เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับผ่านจากประตูนี้ไปก็เดินครับแล้วประมาณหกสิบคนครับรอบละสิบนาทีครับสิบนาทีก็ปล่อยให้เข้าไปครับเดินเข้าไปเลยสบายๆครับคนเยอะเหมือนกันครับ คนก็ ที่ได้ได้อยู่ยืนอยู่แถวหน้าครับก็ได้เข้าไปข้างในข้างหลังก่อนพี่วุฒิยืนอยู่รู้สึกแถวหลังๆก็ค่อยๆเดินเข้ามาไม่เป็นไรครับสิบนาทีเราก็มีเวลาชิลๆสบายๆการท่องเที่ยวครับไม่ต้องรีบครับไปแบบว่าเพื่อความสบายใจครับปล่อยก่อนปล่อยให้เพื่อนไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเนาะเราก็ค่อยๆเข้าไปก็ได้ครับนี่คือบรรยากาศเสร็จแล้วพี่วุฒิก็ถ่ายขึ้นมาบนอาคารข้างบนครับเราก็เห็นนะแล้วก็ถ่ายออกไปด้านนอกเห็นขุนเขาครับขุนเขาเมื่อวานถ้าเกิดใครดูคลิปที่แล้วของพี่วุฒินะครับจะเห็นไม่มีทะเลหมอกครับจะเป็นเขาลักษณะหนึ่งครับเมื่อตอนสี่โมงเย็นครับแต่ตอนนี้ครับไปเป็นเวลาประมาณหกโมงเย็นเนี่ย ตอนนี้ประมาณหกโมงเช้าเนี่ย งงกันใหญ่แล้วเมื่อวานสี่โมงเย็นตอนนี้ต้องเช้าต้องหกโมงเช้าครับทะเลหมอกแห่งนี้นะครับเขามีกันทั้งปีครับมีทั้งปีจริงหมอกปุยปุยมากๆครับเห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเปิดเกิดว่าเป็นหน้าร้อนนะครับหน้าร้อน หมอกจะสวยกว่านี้ครับหมอกก็จะเป็นแบบเป็นลูกๆเลยไม่ไม่ไม่เป็นแผ่ครับเป็นเป็นเหมือนจะเป็นคลื่นเลยสวยงามจริงๆสวยงามอร่ามตานี่ผู้คนก็ชอบเดินฮะเดินอยู่ที่ไปที่สกายวอล์กปลายสะพานแห่งนี้นะครับเขาจะมีกระจกครับกระจกอยู่ด้านปลายสะพานครับแต่ตรงนี้ด้านข้างข้างในนี้ไม่มีกระจกครับกระจกจะเป็นโค้งอยู่ด้านหน้าสวยครับสวยจริงแต่คนเดินเยอะก็แกว่งมีมีมีสั่นเหมือนกันนะครับสลิงมันก็จะสั่นโยกโยกเบาๆนะเบาๆสบายๆชิลๆไม่น่ากลัวครับนี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศยามเช้าโอ้โหหมอกปุยๆเหมือนอย่างเราอยู่ภาคเหนือครับแต่ที่นี่ไม่ใช่นะครับอยู่ที่เบตงครับเบตงคือใต้สุดแดนสยามครับเมืองงามครับที่นี่ครับเบตงเบตงจริงๆและยะลาครับสวยจริงๆเลยครับเมืองในหุบเขาครับเมืองที่มีแต่ภูเขาล้อมรอบไปหมดเลยครับมีดอกไม้ครับมีมีสวนดอกไม้ทางเหนือครับปลูกให้สวยสดงดงามที่นี่มีทุกอย่างคล้ายๆภาคเหนือเกือบจะหมดเลยครับมีบ่อบ่อน้ำร้อนนะมีอุโมงค์มีมาเบตงนี่เป็นที่ทุกคนครับใฝ่ฝันที่จะมาเบตงครับ กับเหมือนอย่างว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าไปดำน้ำก็เหมือนอย่างทุกคนใฝ่ฝันที่จะไปดำน้ำที่ เกาะหลีเป๊ะนะครับเดี๋ยวพี่วุฒิก็จะไปครับพี่วุฒิจะมาสานฝันให้กับตัวเองครับตอนนี้มาอยู่ที่เบตงครับมาที่สกายวอล์คครับอัยเยอร์เวงครับอันนี้พี่วุฒิขึ้นมาชั้นหกแล้วครับชั้นบนนะหลังจากที่พี่วุฒิเข้าไปเดินในสกายวอล์คเรียบร้อยแล้วขึ้นขึ้นมาข้างบนจะมาถ่ายให้ดูครับถ่ายดูให้ดูว่าความสวยเนี่ยสลิงก็จะดึงลงไปล้างไปครับสูงครับสูงจริงๆเลยนะมองล่างโอ้โหเสียวมากๆเลยนะรู้สึกว่าที่พี่วุฒิไปเที่ยวมาที่นี่ก็รู้สึกน่าจะสูงสุดนะครับเพราะว่าเนี่ยเพราะมันอยู่บนเขานะ ไปที่สกายวอล์คเชียงคานก็ความสูงไม่ไม่ไม่เท่านี้ฮะที่นี่รู้สึกจะสูงกว่านะครับแล้วที่นี่จะมีทะเลหมอกแต่ละที่ครับจะมีความสวยไม่เหมือนกันนะครับแต่ละที่มีความสวยของแต่ละที่ไปครับแล้วแต่ครับ ก็จะมีเสน่ห์ของแต่ละสถานที่ไป เราจะไม่เปรียบเทียบว่าที่นี่สวยกว่าที่นู่นสวยกว่าครับสวยกันคนละแบบใช้คำว่าสวยคนละแบบกันมีเสน่ห์ของคนละคนละแบบครับพี่วุฒิเอาภาพดีๆครับสกายวอล์กเอามาสานฝันให้กับคนที่ไม่ได้ไปครับติดตามพี่วุฒิครับไปเที่ยวทริปกับพี่วุฒินะครับวันนี้พี่วุฒิพามาทริปที่เบตงครับเบตงครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวพี่วุฒิออกจากนี้ไปก็จะไปที่เขื่อนเขื่อนอะไรเขาเรียกว่า เขื่อนบันบันเฮ้ยเขื่อน เขื่อนบางลางหรือไงอะนะตรงนั้นแถวอำเภอบันดังสตาแถวน่ากลัวนะครับก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับพี่วุฒิอยู่ที่เบตงครับอยู่ที่เบตงครับเอาสิ่งดีๆมาฝากทุกคนที่กดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับวันนี้ขอให้โชคดีครับทุกคนที่ดูคลิปของพี่วุฒิครับโชคดีมีความสุขในการดูของพี่วุฒิแล้วเดี๋ยวก็ดูคลิปต่อๆไปของพี่วุฒิต่อไปเรื่อยๆนะครับเราเป็น เอฟ ซี กัน